อย่าเพิ่งเปิดนะ
ถามอายาดูเสือทีมมีบ่เสือทีมอ่ะเสือทีมงานแต่งอ่ะ
แต่งเหรอ
อ่ะ
มันปิดตาเมื่อยแล้วขนาด
พัดลมเปิดเนี่ยเขียนหยุด
1 7 28 144.
พัดลมบูด
แอบเบิ้งแล้วนะ
บอกยามาไปบอกยาออกมา
พัดลมเนี่ย
เปิดพัดลมพ่อ อายาดูไปขี่รถมามันเป็นแบบนี้
โอ้ย
ทีม
ไปบอกย่ามาเออ
ทีมงาน
แอบเบิ้งแล้วว่า
ปิดพัดลมปิดพัดลม ปิดไฟพร้อมปิดไฟพร้อม
ไม่ต้มเหรอ
โอ้ เดี๋ยวไป
นั่งรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อนหน่อย
ไม่ต้องเทศหรอก
บอกยามา ไปบอกยามา ยา
เดินไปไหนนะเดินไปก็มา ซื้อไหนซื้อนู่น ถือว่าเดินถือว่าวิ่งตั้งหลายรอบพี่แตนวิ่งเหรอไม่เห็นสักที
โอ้ยนั่น
ไปนั่งนู่นนั่งนั่นเหรอ
ปิดตาแล้วนี่โอ้ย เมื่อยตาแล้วนี่น่ะรับตาอยู่นี่
ปิดจนเมื่อยแล้วดิปิดตาจนเมื่อยแล้ว
ปิดตาจนเมื่อยแล้วนี่น่ะ
ทีมงานมาเตรียมพร้อมเลย
คลิป เออคลิปเดี๋ยว เดี๋ยวกัน